ความเดิมตอนที่แล้ว ฉูเว่ยจัดการประลองระหว่างฉู่เฟิงและฉูเจิน การต่อสู้ของพวกเขาทั้งสองจึงเกิดขึ้น และจบลงด้วยความพ่ายแพ้ของฉูเจินทำให้คนในตระกูลฉู่อับอายยิ่งขึ้นไปอีก จากนั้นฉู่เฟิงได้เดินออกจากพันธมิตรฉู่และได้มีฉูเย่เดินตามออกมาด้วย บทสนทนาเกี่ยวกับการล่าโอสถเซียนทิพย์ในวันพรุ่งนี้ก็เริ่มขึ้น ฉูเย่สัญญาว่าจะคุยกับฉูเว่ยเรื่องพันธมิตรฉู่ให้กับฉูเฟิง สถานการณ์เหมือนจะดีขึ้น แต่ทว่าฉูเฉิงและฉูเจิ้นได้ติดตามฉูเฟิงไปด้วย การต่อสู้ของฉูเฉิงและฉูเฟิงจึงเกิดขึ้น ถึงแม้ทั้งคู่จะมีพลังทิพยุทธ์ห้วงที่ 4 เหมือนกัน แต่ฉูเฉิงทำท่าว่าจะสู้กับฉูเฟิงไม่ได้ จึงปลดปล่อยเคล็ดวิชากายาเหล็กไหล เขาจึงแข็งแกร่งขึ้นเป็นอันมาก และแล้วเรื่องราวต่อไปจะเป็นอย่างไร ฉูเฟิงจะสู้กับฉูเฉิงได้หรือไม่ โปรดรับชมต่อได้เลยครับ เมื่อเห็นว่าฉูเฟิงกล้าใช้ร่างกายปะทะกับเขา ฉูเฉิงก็ยิ้มเยาะและพุ่งเข้าหาฉูเฟิง ยังจะกล้าพูดอีก นี่มัน ฉูเฉิงไม่อาจมีแม้ห้วงเวลาดีใจ เขาพลันต้องตกตะลึงเมื่อพบว่ากรงเล็บของเขาคว้าจับได้เพียงอากาศธาตุและฝ่ามือที่พุ่งเข้าหาเขานั้นกลับกลายเป็นเงา หายไปในอากาศ ในขณะที่เขาตะลึงงันอยู่นั่นเอง ฝ่ามืออันดุร้ายและทรงพลังก็ซัดเข้ามาที่แผ่นหลังของเขา ฝ่ามือมายา ฝ่ามือนั้นแฝงไปด้วยพลัง ฉูเฉิงรู้สึกเจ็บปวดมากบนแผ่นหลัง ก่อนที่เขาจะทรุดกายลงกับพื้น และกระอักเลือดออกมา ฉูเฟิงค้นตัวฉูเฉิง และในที่สุดก็พบกับโอสถทิพย์ขั้นต่ำที่เรียกว่าหญ้าทิพย์พสุธา ข้าขอรับสิ่งเดิมพันไปก่อนนะ ขณะที่ฉูเฟิงค้นตัวฉูเฉิงอยู่ ก็ได้มีใครคนหนึ่งเดินเข้ามาด้านหลังของเขา ฉูเฟิง เจ้าเป็นคนแบบไหนกันแน่ นี่สินะ พลังที่แท้จริงของเจ้า บางทีพวกเราอาจจะผิดเองที่มองว่าเจ้าคือคนอ่อนแอ บางทีนี่อาจจะเป็นตัวตนที่แท้จริงของเจ้า เจ้าไม่ต้องการคนอื่นมาปกป้องเจ้า เพราะตัวเจ้าเองแกร่งพอที่จะปกป้องคนอื่นๆ ฉูเย่ ข้าไม่ได้ตั้งใจจะปิดบังเจ้าเลย ตัดภาพมาที่เรือนพักของฉูเฟิง ย่าเซียนทิพย์ ย่าทิพย์พสุธา ถึงแม้ว่าย่าทิพย์พสุธาจะไม่ได้ดีเท่าย่าเซียนทิพย์แต่ก็ยังดีกว่าไม่มีมัน ดูเหมือนคำกล่าวที่ว่า การต่อกรกับคนชั่ว เจ้าจำเป็นต้องเป็นคนที่หยาบช้ากว่า และการสนทนาเรื่องเหตุผลกับคนชั่ว นั้นจำเป็นต้องใช้กำปั้น จะเป็นความจริงสินะ เรื่องนั้นช่างมันก่อนเถอะ ตอนนี้ข้าควรอ่านจดหมายของท่านพี่ ฉูเฟิงเปิดจดหมายและแถวตัวอักษรที่คุ้นตาก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าของมัน ลายมือของฉูกู้อยู่นั่นเอง น้องข้า5 ปีผ่านไปแล้ว นับตั้งแต่เจ้าเข้าเป็นศิษย์นิกายมังกรฟ้า แล้วเราสองพี่น้องก็ไม่ได้พบกันมาแล้ว5 ปีเช่นกัน อีกไม่กี่วันนับจากนี้ การประชุมประจำตระกูลจะเริ่มขึ้น และปีนี้ประมุขของตระกูลจะเกษียณจากวาระ เมื่อเขาลงจากตำแหน่งตระกูลเราจำเป็นต้องคัดเลือกประมุขคนใหม่ และท่านพ่อก็เป็นหนึ่งในผู้สมัคร วันนั้นเป็นวันสำคัญยิ่งนักสำหรับท่านพ่อ ดังนั้นข้าจึงหวังว่าเจ้าสามารถกลับมางานประชุมประจำตระกูลปีนี้ และให้กำลังใจท่านพ่อเคียงข้างข้า การประชุมประจำตระกูล ถึงเวลาของข้าแล้วสินะ ที่จะได้พิสูจน์ตัวเอง ข้าต้องเก่งขึ้นกว่านี้อีก หวังว่าพรุ่งนี้ข้าจะล่าโอสถเซียนทิพย์ได้มากๆนะ เช้าวันต่อมาท้องฟ้าสดใสในลานกว้างทางเหนือของนิกายมังกรฟ้า ปรากฏคนนับหมื่นไปรวมตัวกัน ที่นั่นเป็นหนึ่งในทางเข้าหุบเขาโอสถทิพย์นั่นเอง คนเยอะจัง ฉูเฟิงทางนี้ ขอโทษด้วยที่ข้ามาช้าไปหน่อย ใกล้ได้เวลาแล้ว ไปกันเถอะ ฉูเฟิง พันธมิตรของเราจะแยกออกเป็นกลุ่มๆ เพื่อล่าโอสถทิพย์หลังจากเข้าไปในหุบเขาแล้ว เราจะแบ่งออกเป็น3กลุ่ม ในแต่ละกลุ่มจะมีคนรับหน้าที่แบกเสบียง บางคนรับหน้าที่คุ้มกันโอสถทิพย์ ส่วนข้ารับหน้าที่ในการล่าโอสถทิพย์นั่นเอง การแบ่งงานจำแนกตามความแข็งแกร่ง และการแบ่งกลุ่มของโอสถทิพย์ก็จำแนกตามกฎเกณฑ์นั้นเช่นเดียวกัน จากคำอธิบายนั้นทำให้ฉูเฟิงเข้าใจกระบวนการล่าโอสถทิพย์อย่างถ่องแท้ และเขาได้เรียนรู้ประโยชน์ของการล่าเป็นกลุ่มอีกด้วย โอสถทิพย์นั้นมีดวงจิต ดังนั้นก่อนที่จะถูกล่า พวกมันจะพยายามหลบหนีได้ หากไม่มีความแข็งแกร่งพอ จึงเป็นเรื่องยากเหลือเกินที่จะล่าโอสถทิพย์ได้ด้วยตัวคนเดียว นั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมศิษย์ส่วนใหญ่จึงเลือกที่จะเข้าเป็นสมาชิกกลุ่มพันธมิตรต่างๆ นั่นก็เป็นเพราะถ้าวัดกันที่ความแข็งแกร่ง พละกำลังของกลุ่มย่อมมีมากกว่ากำลังของคนเพียงคนเดียวแน่นอน หลังจากอธิบายขั้นตอนการล่าโอสถทิพย์แล้ว ฉูเย่ก็พาฉูเฟิงไปยังบริเวณที่กลุ่มพันธมิตรตระกูลฉูรวมตัวกันมาแล้วสินะ ฉูเฟิง